มูลนิธิโครงการหลวงจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนำผักปลอดสารพิษจากโครงการหลวงมาจำหน่ายให้ประชาชนในจังหวัดจันทบุรีเพื่อให้ประชาชนได้รับประทานผักที่มีคุณภาพค่ะ ที่บริเวณหอนาฬิกาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีมูลนิธิโครงการหลวงจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนำผักปลอดสารพิษจากโครงการหลวงมาจำหน่ายให้ประชาชนในจังหวัดจันทบุรีโดยการนำของนายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเป็นผู้ประสานงานในครั้งนี้ สืบเนื่องจากทางมูลนิธิโครงการหลวงที่จังหวัดเชียงใหม่มีอากาศที่หนาวเย็นทำให้ผักที่ปลูกในโครงการหลวงมีการเจริญเติบโตที่ดีทำให้มีผลผลิตออกมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีได้เล็งเห็นถึงความสำคัญจึงได้นำผักปลอดสารพิษจากโครงการหลวงมาจำหน่ายให้ประชาชนในจังหวัดจันทบุรีเลือกซื้อเลือกชมไปรับประทานในราคาถูกและมีคุณภาพ
สำหรับการจำหน่ายผักจากโครงการหลวงในวันนี้นะครับก็สืบเนื่องจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับได้พาคณะของโรงเจทั้งสองแห่งก็คือแม่งหงีเจตัวแล้วก็บนเฮงเจตัวนะครับไปดูงานเกี่ยวกับในเรื่องของการปลูกผักโครงการหลวงแล้วก็ในเทศกาลถือศีลกินเจในปีที่ผ่านมานะครับว่าทั้งสองแห่งโรงเจทั้งสองแห่งเนี่ยได้นำผักส่วนหนึ่งนะครับจากโครงการหลวงมาประกอบอาหารให้กับบรรดาเหล่าเจอิวนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยทางภาคเหนือเนี่ยมีอากาศหนาวเย็นนะครับเพราะฉะนั้นทำให้ในเรื่องของผลผลิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของผักเนี่ยที่จะเจริญเติบโตเต็มที่เนี่ยก็เกิดอาการช็อกตัวนะครับแล้วก็ช่วงนี้อุณหภูมิปรับตัวสูงขึ้นนะครับก็ทำให้ในเรื่องของการที่ผักที่จะต้องออกในช่วงนั้นเนี่ย มาเจริญเติบโตดีในช่วงนี้นะครับแล้วก็ทำให้ในส่วนหนึ่งเนี่ย ที่ทางโครงการหลวงมีตลาดอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งออกต่างประเทศหรือไปยังห้างต่างๆนะครับ ทำให้ผลผลิตเนี่ยกระจุกตัวเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งได้รับการประสานจากโครงการหลวงที่เราไปศึกษาดูงานนะครับก็บอกว่า ช่วยให้ทางจังหวัดจันทบุรีเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งองค์การมหาส่วนจังหวัดแล้วก็บ้นแห่งเจตัวแม่งหงีเจตัวเนี่ยนะครับช่วยระบายในเรื่องของผักของจากโครงการหลวงด้วยนะครับนี่ก็คือที่มาแต่ก็อยากจะกราบเรียนครับว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกิจกรรมนะครับซึ่งในปีหน้านะครับท่านประธานโรงเจทั้งสองแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณชันชัยนะครับคงกติกำจรหรือท่านทรงยศเสือสกุลนะครับก็จะได้นำผักส่วนหนึ่งจากโครงการหลวงมาประกอบอาหารเกี่ยวกับในเรื่องของเทศกาลถือศีลกินเจเช่นเดียวกันแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับว่าผักเนี่ยเราพยายามที่จะมุ่งเน้นให้ พี่น้องเกษตรกรในจันทบุรีด้วยนะครับได้ตั้งกลุ่มในเรื่องของการปลูกผักปลอดสารพิษนะครับอยากเห็นชาวจังหวัดจันทบุรีทุกหลังคาเรือนนะครับได้บริโภคผักที่ปลอดสารพิษจริงๆนะครับเพราะนั้นโครงการหลวงก็คงจะเป็นต้นแบบนะครับในการที่จะนำในเรื่องของการขยายผลนะครับต่อไปในอนาคตนะครับก็ขอฝากเชิญชวนชาวจังหวัดจันทบุรีนะครับช่วยการสนับสนุนผักจากโครงการหลวงซึ่งวันนี้เรามา1คันรถนะครับก็ประมาณ6ตันนะครับก็คิดว่า ก็คงว่าจะหมดในเวลารวดเร็วนะครับเพราะว่า ก่อนที่จะมาถึงมีการประชาสัมพันธ์จากสื่อมวลชนไปเนี่ยนะครับแล้วก็จากบอกต่อๆกันไปนะครับว่าผักบางชนิดตอนนี้คิดว่าน่าจะเหลือน้อยแล้วครับ ครับจริงๆตามกำหนดการเนี่ยเราจะเปิดขาย2วันคือวันที่17นะครับจนถึงวันแต่ละวันเนี่ยถึง6 โมงเย็นคือวันที่17แล้วก็วันที่18นะครับก็คิดว่าผักคงจะหมดนะครับแต่เป็นไปได้ถ้าผักขายวันเดียวหมดก็ต้องหมดครับเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยเราเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการช่วยเหลือโครงการหลวงก็เพราะว่าคณะของจังหวัดจันทบุรีที่ขึ้นไปศึกษาดูงานเนี่ยเราได้รับความกรุณาจาก เจ้าหน้าที่นะครับของโครงการหลวงเป็นอย่างดีนะครับทำให้เราทราบแล้วก็สามารถที่จะนำมาขยายผลในจังหวัดจันทบุรีในโอกาสต่อไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาคารโรงเรือนนะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะนำองค์ความรู้ต่างๆไปต่อยอดให้กับพี่น้องเกษตรกรของจังหวัดจันทบุรีในโอกาสต่อไปครับ
สำหรับการเปิดขายผักปลอดสารพิษในครั้งนี้จะตั้งขายอยู่ที่บริเวณหน้าหอนาฬิกาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีในวันที่ 17-18 มกราคม 2557 หรือจนกว่าของจะหมดค่ะ